ลูกแกไม่มีวันที่จะได้ครอบครองเรือนชฎานางหรอก ไม่มีวัน ไม่มีวัน
จะไม่มีใครหน้าไหน ที่จะได้ครอบครองเรือนชฎานาง คนที่จะได้ครอบครองทุกอย่าง ต้องเป็นเพชรคนเดียว
ตายไปแล้ว ยังตามมาหลอกหลอนฉันในฝันอีกนะอีนา ตอนเนี้ย ลูกแกไม่มีแกคอยคุ้มกะลาหัวแล้ว ยังไง ฉันก็จะทำให้เรือนชฎานางเป็นของลูกฉันให้ได้ แกเตรียมตัวไปเจอลูกแกกับผัวรักของแกในนรกได้เลย
อะไรนะ ที่เธอจะให้ฉันฆ่าไอ้จรัญมันเหรอ
เบาๆดิพี่เดี๋ยวใครก็มาได้ยินหรอก
ที่เธอคิดบ้าอะไรของเธอที่จะฆ่าจรัญมันฮะ
ฉันจะทำเพื่อลูกไง ลูกของเราอะ ไหนๆพี่ก็เหลือยายเพชรแค่คนเดียวอะ แล้วฉันเนี่ยก็พร้อมที่จะโดนพี่จรัญเฉดหัวออกจากบ้านได้ตลอดเวลา เรามาร่วมมือกันไม่ดีกว่าหรอ พี่ก็อยากจะได้เรือนชฎานางไม่ใช่หรอ แล้วยายเพชรเนี่ย ก็จะเป็นคนเอาเรือนชฎานางมาให้เราได้ เรากำจัดพี่จรัญก่อน แล้วหลังจากนั้น ก็ตามด้วยยายพลอย แล้วเรือนชฎานางก็จะกลายเป็นของเรา พี่ว่าไง
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น